อืม
รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่กับพ่อว่าภาษาลาดเบา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องช่องพ่อไสวพารวยนะครับเพื่อ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มาตามแนวทางของคุณแม่สมปองซึ่งเป็นร่างทรงเนาะครับเนาะอ่าปู่เพิ่นสิลงหรือว่ากุมารเพิ่นสิมานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับถ้าเบิ่งไว้พร้อมกัน เอฟ ซี ก็อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคันมักอ่าคันชอบก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะคันมักก็จะคัดคัดคัดค่าคัดกะผ่านครับพี่ครับเอาไปเบิ่งไปฟังแม่เพิ่นสิออกสู่ฟังครับพี่ครับ
ใช่
อืม
บารมีของปู่องค์ดำ
โอ้ครับผม อ่าขณะนี้แม่กำลังจุดธูปบอกปู่องค์ดำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับบอกกล่าวภูมิเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับเนาะก่อนเพิ่นสิไปทำพิธีอยู่ในห้องครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นการทำพิธีของคุณแม่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ อ่าสาธุสาธุนะครับเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ปู่เจ้าที่ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน พระแม่ธรณีผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่เปิดทางให้ลูกเด้อสาธุ สมันตาจักกวาเรสุอัตตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังนิวราชันสาสุนันตุสักขโมกทังสักเกกาเมจารุเป กิริสิรัตเตจันตวิเควิมาเน ทีเประเทจาคาเม ตาลุวะนาคาหาเนเคหาวะตุมเหตุเขเต กุมมาจยันตุเทวาชาราธารวิสเมยคาคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา สาธุ เสด็จเตีย ปู่ฤาษีร้อยแปด <coughs> ปู่พญานาคราชปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมา ปู่พุทธชงนาคราชทุกอาจทุกองค์ที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีสาธุขออัญเชิญลงประทับองค์ได้เด้อสาธุสาธุสาธุ
เหงื่อเต็มเลยครับ <chuckles>
ติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา โอมโลมโคปู่ฤาษีแก่นารอดฤลือฤลือโอมโลมโคปู่ฤาษีแก่นารอดฤลือฤลือโอมโลมโค ปู่ฤาษีแก่นารอดฤลือฤลือโอมโลมโคปู่ฤาษีแก่นารอดฤลือฤลือ โอมโลมโคปู่ฤาษีแก่นารอดฤลือฤลือโอมโลมโคปู่ฤาษีแก่นารอดนะโมพุทธายะชมพรจุติทิกรานังสโกนะโมพุทธายะ ชมพรจุติทิกรานังสโกนะโมพุทธายะลูกก็ยังคิดพูดถึงเลยว่ามันสิมีมื้อนี้ สาธุ ถามสิมีมื้อนี้องค์ย่าโมย่าโมออกศึกเลยนะเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
ค่อยทำค่อยเรา
มื้อนั้นแม่ไป ยายจอย เล่าหลานมาแม่เพิ่นถามแม่บ่บอกเพราะว่าแม่บ่เป็นบ่เป็นแม่แม่บ่บอก ใครอยากได้ให้มาที่บ้าน
ครับ
อืม
ได้ก็มา อืมอันให้ไปแล้วก็แล้วแต่ลูกแต่เต้าบ่ได้คิดอีหยังแต่สิเฮ็ดบุญบ่เฮ็ดก็แล้วไปนี่คือผู้นี้
ครับ
จ้ะ เออ คันมางวดว่างั้นโอ้ยมื้อเจ้าก็แม่นโอ้ยมันมาทางหน้าเด้อลูกหลา
ค่ะ
ปู่ให้แล้วศูนย์แปดให้ตะตองวด เขาก็เขียนไว้คันว่าบ่เสียยางก็ไปหยิบกระดาษว่างอยู่หั่นยังเพ้อเจ้ออยู่หั่น
อืมเพิ่งหาบ้านเจอเนาะปู่งวดนี้เอา
<chuckles> เพิ่งหาบ้านเจอครับ
โอ้ย
ใหม่
บาดนี่ ฝันเห็นแต่ผู้หญิงนี่มาในย่านคือเก่าล่ะเพิ่นสิเอาเป็นบ่เป็นก็
อืม
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเว้าออกมา ผมหงอกขาวเต็มหัว มันสิบ่เป็นจั่งซี้บ่
อืม
มันสิบ่เป็นจั่งซี้บ่
โอ้
มันสิบ่เป็นจั่งซี้บ่
อืมตัวข่อยฝันเลยบ่อย
นี่
ห้าสี่หนึ่ง
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ห้าหนึ่งห้า
อืม
หนึ่งห้าโอ้ย
อืม
อืม
สี่หนึ่งเรื่องไหนพ่อ
จักแล้ว
เลขข่อยฝันซื้อไว้แล้ว
อืม
ห้าห้า
นี่
ห้า
อืมเป็นนับ
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้าโอ้
ห้า
ห้าหนึ่งห้าสั่นครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
โอ้เป็นเลขห้า
อืม
จะกินมะพร้าวแห้งจะไปเบิ่งด้วย
อืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดได้หลุดหน่วยเดียวได้หน่วยเดียว
โอ้
มะพร้าวมีห้าหน่วยได้หน่วยเดียวอ้าวมันเกิดอิหยังขึ้น
ครับ อืม
ได้ลูกเดียว
ครับ
อืม
ไปดูสิที่ต้น
อืม
อืม
มีห้าลูกหลุดลงมาลูกหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้ลงท้ายด้วยห้าปู่ที่ที่วัดปู่พุทธ พุทธชงนาคราช
ครับ
แม่ไปของแม่นี่แม่จะเฮ็ดจั่งใด
อืม
พระก็ดีใจแม่บ่ไปแต่กฐินแล้วแม่บ่ไปแม่บอกว่าให้ให้ไปทำจิตของเราก่อนให้ขึ้นไปถือศีลอยู่เทิงถ้ำก่อน
อืม
วันนี้เพิ่นก็ขอให้ขึ้นไปแต่ว่าแม่ว่าบ่ไป
อืม
แม่ว่ามันเดี๋ยวนี้คือจะเฮ็ดศาลา
ครับ
ปูกระเบื้องให้เพิ่นงามๆหลังเก่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่
ศาลาหลังเก่าบ่ครับ เฮ็ดขึ้นเบิ่งหมดแล้ว
เฮ็ดขึ้นมายกขึ้นมาอย่างงามเลยสูงงามละบาดนี้
ครับ เออ ครับ เพิ่นรื้อของ อั่น พวกเครื่องในออกหมดแล้ว
ลูก แม่นบาดนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วบัดเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นปูตั้งแต่หม้องพระพุทธรูปตั้งหั้น
อืมเฮ็ดศาลาวัดบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
อืมคุณแม่อยากเฮ็ดศาลาวัด
อยากเฮ็ดศาลา
อืม
ค่ะ
วัด
อืม
อืม
เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องให้เพิ่นงามงามแม่อยากได้
ครับ
ครับผม
คิดจั่งซี้ล่ะแม่อธิษฐานจิตแล้วเดะงวดนี้จั่งใดขอหกโตพู้นน่ะ
ครับ
อื
ว้าโธ่
อืม
ขอเพิ่นนั่นน่ะ
ม
ครับ
ให้ลูกแหน่ลูกบ่เอาหลายดอกให้ได้จักหกล้านนี่ลูกจะไปสร้าง
อืม
ศาลาให้เพิ่นได้อยู่ดีดีเหลือโตนเดี๋ยวนี้มีมีพระสองรูปมีชีรูปเดียว
อืม ครับ
เว้าก็เว้าเนาะแม่เป็นคนซื่อเนาะขึ้นไปว่างั้นบ่ได้คิดว่าสิขึ้นไปจนทุ่มสองทุ่มเพิ่นยังรอไปสวดมนต์อยู่
โอ้
ครับ
ครับ
อืม
ขึ้นไปโอ้สวดมนต์แล้วแล้วล่ะเจ้าคุ้มไปหยังค่ำแต่ตาก็บ่อยากไป
อืม
ไปลืมเก็บรถหมายเลขรถศูนย์แปด
โอ
อ๋อ
้
ลืมเก็บรถบ่
ศูนย์แปด
ครับ
มอไซค์ไปจอดไว้กลางถนน
โอ้
อ้าว
ขี่มอไซค์ไปติครับ
เอารถยนต์คันนี้ไป
อ๋อ
ปานนี้ตาแล้วรีบหลายเจ็บทั่วสิเมียนควายเข้าคอกทั่วสิไปโอ้ยลืมเก็บมอเตอร์ไซค์ศูนย์แปด
อืม อ๋อ
ลูกสาวเลยมานิมิตฝันว่าแม่เอ้ยฝันแล้วเด้อแม่เด้อเลขคือออกเลขที่บ้านเฮาแท้ๆล่ะแม่เอ้ยงวดว่างั้นเนาะ
ครับ
อ๋อ
เจ็ดสามห้าแม่ซื้อสามเจ็ดห้า
อ๋อ
มันออกข้างหน้า
โอ้ แม่นครับ
แม่ก็บ่ไปอธิษฐานยาเอาให้มันเลขท้ายสามตัว
อืม
รางวัลที่หนึ่งเด้อแม่ก็เพราะว่าภาษาลาดเบา
อ๋อ
เพิ่นก็เลยสับสนก็เอาใส่ให้ก็บ่ถูกตำแหน่งก็ตัวบัด
อืม <chuckles> ใส่ข้างหน้าเอาแม่
โอ้
โอ้
เออ
ย
เออ
อุกอังเด้ลูกสิได้
อืม
สิได้บาทนี่ล่ะ
ครับ ได้บัตรนี้เนาะแม่เนาะ
อ๋อครับ อืม
แม่นสิไปสิไปวัดไปหาปู่ใหญ่อยู่วัดไปแล้วกันปู่ฉันฉันสิแม่นตัวนี้ให้ลูกลูบคล้องเข้าไปคันแม่ลูกคล้องดังนี่สนั่นหวั่นไหวแม่นโลดเด้อยู่นี่
ครับ อืม
อ๋อ ครับ อืม
อืม
อยู่วัดพระใหญ่แม่ก็สร้างเด้
อืม
ครับ
แม่สร้างหลายวัดเด้ลูก
ครับ
ครับ
อืม
มักสร้าง
อืมสาธุครับแม่
เพราะว่าเราเกิดมาชาตินี้ต้องรับใช้พระพุทธศาสนา
ครับ
ครับ
เพิ่นเรียกเราแล้วเราก็ต้องเฮ็ด
อืม
ให้มันได้นะ
ครับผม อืม
แม่ก็สิไปลูบฆ้องซั่นตั่วบาดนี้มื้ออื่นน่ะ
อืม
ครับ
อืม
เสี่ยงให้พวกเจ้าตั่ว เกิดบุญ
อืม
เลขออกแล้วแม่ทั้งหลัง
อยู่ไส
อืม
เด้อิหยังแปดเจ็ดหกบ่คันแม่นบ่พ่อไหว
ตัวใด จักแล้วตาบ่เห็นหุ่งปานนั้นเนาะ
เด้
อันใดนี่บ่
แปดเจ็ดหก
เลขธูปจ้า
บ่เลขธูป
อืม
จ้าแปดเจ็ดหก
บ่
อ๋อ
อืม
ฮ้วย
หกเจ็ดแปด
บ่แปดเจ็ดหก
เขาได้อยู่ต้นโพธิ์อะ
ครับ
เอ้ยคันแม่นไปอยู่ทางหลังจั่งแม่นสิได้เงินอยู่
ครับ
นี่ก็มัน
เออ
งวดว่างหั้นน่ะ เอาเขาฮ้องอยู่ว้ายว้ายอยู่เนาะ
อืม อ๋อ เนาะ
แม่ แม่ แม่เป็นหยังคือเผลอล่ะแม่ แม่ก็เผลอนำพ่อละ บ่อยากไปปานใดก็คุมไปก็เป็นตายก็หันตายบ่เต็มใจตายล่ะไป
อืม อืม
งวดที่แล้วศูนย์แปดเสียดายเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
ศูนย์แปดกับซื้อสามเจ็ดห้ามาอยู่ทางหน้า
อืม
อืม
แม่นอีหลีอยู่สามเจ็ดห้าอยู่ทางหน้า
แต่ว่าศูนย์แปดนี่มาลางเลยค่ะว่างั้น
เออศูนย์แปดมาล่างอืม
ล่างอะนะ ได้ศูนย์แปดหนึ่งแปด
อืม อืม
หน่วยละหัน
ครับ อืม
ค่ะเป็นแนวทางการใช้วิจารณ์ในการรับชมนะคะ
อืม บัดแม่ย่าเพิ่นอยู่ทางพู้นเพิ่นได้ออกมาบ่ล่ะครับแม่
แม่ย่าเฮานั่นถ้ามาเพิ่นก็ต้องกินหมาก
ครับ โอ
แม่บ่ได้
้
บ่ได้เอาหมากมาเตรียม
โอ้
ครับ
แม่ย่าก็เลยบ่มาติครับ
จ้า จ้าเพิ่นบ่มา
อืมอืม
แต่มื้อหากเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วยามเดี๋ยวแม่ก็ไปเอานำยายข้างบ้านมาเคี่ยวให้เพิ่น
อืม ครับ อ๋อ อืม
แล้วเพิ่นก็มา
มาแต่พ่อปู่ติ
เพิ่นแม่นเด้
ครับ
มาแต่ปู่ใหญ่เฮานี่ปู่ดำ
ครับอืม
นี่ที่เว้ากับหมู่เจ้าคือ
โอ
โอ้
ปู่ด
ปู่ดำค
้ครับผม
ำแม่นปู่องค์ดำนี่เว้ากับหมู่เจ้า
รับ อืม ครับผม
สูบยาทวนๆนี่คือปู่องค์ดำ
อ๋อ
อื
ครับ
ม
อืม
ของเฮานี่ล่ะ โอ้เพิ่นเก่งเพิ่นแม่นแม่นได้ตลอดตั้งแต่เข้าพรรษาจนออกจนมาบุญกฐินอีกมาออกนี่
ปู่เอ้ยลูกมาเพิ่ง อืมมาเพิ่งบุญบารมี ครับ ครับ
มาตลอด ปีนี้ทั้งปีเพิ่นให้ตลอด เพิ่นก็บอกว่าเงินเดือนก็ได้เงินเดือนผู้เฒ่าหกร้อยโอ้
อืม เออ
บ่พอใช้แล้วอ้าวสิให้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเด้อเงินเดือนเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อลูกเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ก็คือเพิ่นว่าล่ะได้
ให้แม่น ผู้ผู้ดำ
ปู่เพิ่นให้แม่นตั่วปู่ปู่ใหญ่ให้แม่น
อืม ครับ
เพิ่นก็บ่สิบ่ลง
อ่า ครับ เอฟ ซี ครับก็คือเป็นตัวเลข อ่า ของมื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่า ของปู่เพิ่นมาลงคุณแม่สมปองมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นปู่ดำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับมาลงนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาชมคลิปครับอ่าขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ